มาดูติดอีกแล้ว ออกได้แล้ว <laughs> ตัวเล็กเอ้ยฟอร์มกระจอง แม่มันไม่มีน้ำนมเลยนะ มีรูใหญ่ก็ไปเข้าไปสอดเข้ารูเล็ก ไม่แต่จะหาเรื่องอะไรพวกเองเนี่ยเนาะ กินเลยอาหาร ครับตอนนี้ก็พามาดูวัวกินอาหารในช่วงเย็นนะครับ นี่ก็ ประมาณ5 โมงเย็นนะครับก็ได้เวลาที่เขาจะต้องกิน อาหารหัวอาหารนะครับ หลังจากปล่อยไป ในทุ่งครับก็ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าแล้งเนาะเดือนกุมภาจะเข้าเมษาแล้ว ก็ล้อมรั้วล้อมลวดหนาลวด ทำไฟกันช็อตอยู่ ครับตอนนี้ก็หลังจากไปกินกลางวันนี้ก็ไปกินเดินกินรอบทุ่งนา เล็มหญ้า เล็มฟางเล็มตอฟางข้าวครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็มากินอาหาร อาหารที่เตรียมไว้ก็คือ เป็นหัวอาหารนะครับ ไว้บำรุง มีโปรตีน ทั้งวัวขุนทั้งวัวแม่พันธุ์ครับ ผสมทั้ง แป้งทั้งมัน มันแห้ง แล้วก็มาให้ผสมกับหัวอาหารอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้กันดู จริงๆอ้วนนะครับแต่ก่อนนี้ตอนคลอดมาสวยมากเลยพอดี คลอดมาได้20 วันแม่มันเป็นสัตว์ก็เลยผสมเลยสมเทียมเลย ก็อย่างที่เขาว่าเนาะ ถ้าลูกมันยังเล็กเกินไปผสม แม่มันติดน้ำนมมันก็จะไม่มีค่อยมีโปรตีนนะลูกมันก็จะไม่ค่อยอ้วนท้วน อาศัยว่าเราอยากจะได้ลูกพีๆ ก็เลย ยอมให้เสียลูก ก็ไม่ถึงกับเสียครับมันก็สวยดีอยู่ ก็ไม่เป็นไร ดูสิ อันนี้ก็คือ แม่ของมัน น่าจะเป็นตัวนี้ครับ เนี่ย เบรงกัสเบรงกัส สีดำ นี่คือแม่ของไอตัวสีเทาเมื่อกี้นะครับ ส่วนสีขาวๆที่เห็นนั่นก็เป็น นี่แม่มัน บราหมัน ขาว พ่อก็คือ พ่อก็คือตัวนี้ครับ ชาเล่ชาโลเล่ กำลัง ก้มหน้าก้มตา กินอาหารแย่งกันใหญ่เลยกลัว จะไม่ทันครับ ครับอันนี้คือ พ่อของ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเหลือประมาณ ทั้งแม่ ทั้งพ่อ ทั้งตัวผู้ตัวเมียทั้งลูกก็19ตัวครับ19ตัว ลูกก็มีแต่ตัวผู้ครับมีตัวเมียตัวเดียว แล้วก็ ดีเหมือนกันตัวผู้จะได้คุ้นจะได้ขายไวๆปีที่แล้วนี่ หัวแพงมากเลยครับ ถ้าเราเผลอหลุดปากขาย จะขาดจะเสียใจเลยครับไปหลุดปากว่า อย่าง เราคิดว่า 20,000อย่างนี้ครับ จริงๆอ่ะพ่อค้าจะให้นู่นเกือบ 30,000เลยแหละปีที่แล้วนะครับ ถ้าเราไปเผลอพูดผิดเนี่ยเสียดายเสียหายเป็นหมื่นเลย เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะแพงเหมือนปีก่อนหรือไม่ ครับก็รอดูต่อไป นี่ครับ โอ้ลูกมันน่ารักน่ารัก เดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆสิ แม่รามันพ่อชาเล่ชาเล่ ตัวนั้นก็นี่ลูกของ แม่แองกัสแองกัสครับตัวนู้น นู่นครับ พ่อก็ ชาโลเล่ครับ ตอนนี้ก็เศรษฐกิจย่ำแย่ครับ จะผสมเทียม จะผสมเทียม เอาพันธุ์ดีๆหน่อยมันก็อย่างว่าแหละ ทุนเราไม่ค่อยมีก็เลยเอา พอพันธุ์ในคอกนี่แหละครับไม่ต้องเสีย เงิน ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้พ่อพันธุ์ชาโลเล่ครับ ดูสิคอยังใหญ่เลย ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าจ่ายเลยนี่500ถ้ารออีกสัก เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนอย่างนี้ก็600ครับถ้ารอคลอด อันนั้นก็1,100ครับ 1,100รับประกันให้3 ครั้งครับถ้าไม่ติดนี่ ไปให้ทับอีก สองครั้งรวมกับครั้งแรกเป็นสามครั้งครับ สนใจก็ ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ชาโลเล่ ดูตาสิ ใครเห็นกลัวเลย แต่ไม่ทำอะไรนะครับ เวลาจะจับนี่ดูมันดุนะครับเหมือนจะทำร้ายเราอย่างนั้น แต่พอจับได้แล้วก็นิ่ง เชื่องครับพอจับได้แล้วเชื่องเลย เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะพาไป หาสาวๆหน่อย เมื่อเช้านี้ไปแล้วสาวๆ เป็นสัตว์ วิ่ง ไม่ให้เข้าใกล้เลย ไม่ได้มัดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้แหละครับ หลังจากกินอาหารเสร็จก็จะพาไปจีบสาว ในคอกเลย ข่มขืนเอาเลย <laughs> มัดสนสะพายให้สั้นๆเลย ให้ข่มขืนเอาเลยถึงจะได้ ติดทุกตัวครับ ผสมมาแล้ว ประมาณ 10 ตัวนะครับ มาอยู่ ก็ไม่ถึงปีนะครับ ผสมประมาณ 10 ตัวก็ติดทุกตัวเลย ขึ้นครั้งเดียวเรียบร้อย ไม่ต้องหลายครั้งครับ ไม่เหมือนผสมเทียมเนาะ โอ้ย เสียเงินครั้งละ พัน 1,500 รับประกันให้อีกครั้ง ไม่ติด ผสมเลยก็จ่ายเลย แต่ว่าได้ลูกมามันก็คุ้มเนาะ มีลูกมาคุ้มเลย นี่อย่างตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มีตัวเดียวนี่ที่มันขี้เหร่นะมันจอยมันตัวเล็ก แม่มันนู่นเป็น ชาเล่ครับเนาะมัน ไม่มีน้ำนมนะครับ แม่มันเนี่ย ก็ตัวเล็กครับ เต้านมไม่มีเลย ผมก็ ฉีดยาไปแล้วสองสามเข็มแล้ว มันก็ยังไม่มีน้ำนมให้ลูกเลยลูกมันก็เลย เล็กตัวจอยเลยครับเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวคิดพิจารณาดูก่อน ถ้ามัน ไปไม่รอดจริงๆก็ต้องปล่อยแล้ว <laughs> ไปหาบ้านใหม่ให้อยู่แหละ <laughs> ครับผม วันนี้นะครับให้ชมคลิป วัวกินอาหารเนาะ เป็นอยู่อย่างบ้านๆเราเนาะอยู่อย่างพอเพียง ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจถูกอกถูกใจก็กดติดตาม กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ